สวัสดีค่ะ ป้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไปเลาะห้วยเลาะฮ่องหาเห็ดหาหน่อไม้ ไปเบิ่งว่าสิได้บ่ เดี๋ยวเฮานำบ่าวกำไปเบิ่งพู้น เพิ่นถ่าอยู่พู้น แต่ว่าเบิ่งกระแตน้อยเห็นเห็ดอันนี้ มันคือดอกน้อยแท้พี่น้อง ดอกน้อยๆ นี่กำลังออก นี่ มันอยู่ใต้ใบตอง เห็ดเผิ้งทาม สองดอกนี้เอาได้ ดอกมันใหญ่อยู่ ทางลง หักเอา นี่หน่อไม้ โอ้ นี่ไง หน่อไม้บงเพิ่นว่าแกงแซ่บ น้ำห้วย น้ำฮ่อง ไป โอ้ คือเป็นงามแท้ โอ้ ดอกขาวๆ ให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ ดอกเห็ด มีความมันออก เอาไว้ก่อน ถ้ากระพวมเป็นจั่งซี้เลย เห็ดเผิ้งทาม ดอกบ่ทันใหญ่ เห็ดกำลัง เห็ดกำลังเกิด
พอดอกใหญ่ สุดยอดเลย
นี่ ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ นี่แม่ แต่เปาะแต่แปะ แล้วก็เกิด โอ้โห
ดอกใหญ่
ตัวนี้ดอกใหญ่ นี่ ถ้ารุ่นนี้ยังว่าเนาะ นี่ สามดอก แต่ถ้ารุ่นนี้ โอ้ย เอาไว้ซะก่อน โอ้ย อยู่เทิงนี่ก็มี ดอกนี้ได้อยู่ พอดีเก็บเนี่ย ตัวนั้นปกไว้ เอาตัวพี่ เห็ดดินก็ออก เพิ่งท่าเก็บนะ
โอ้ เห็ดโกเลยนะลูก เออ มันโก
หน่อไม้
ฮะ โอ้ หน่อไม้ โอ้ หน่อยาวเลยเนาะ โอ้โห แมง โอ้ ยาวเลย นี่
หักเอาลูก นี่สิ
หาแต่หน่อไม้ หาเห็ดมัน
นี่ มาเอาเสียมมากลน เสียมมากลนเอา เดี๋ยวเห็นแต่ปลาย
บ่าวกำได้เป็นคนกลนนะมัน
อู้ ยังบ่ทันได้ยาว
อันนี้ก่อนนะ
หน่อนางดิน หน่อขาวดีขนาดเลย
หักเอาดอก
เห็ดผึ้ง นี่เก็บได้เลยนี่ ดอกนี้ ตะปุอยู่ เดี๋ยว ตัวน่ะ ตัวนี้ยังน้อยๆอยู่ เอาไว้ก่อน
ดอกนี้พี่ นี่พี่
โอ้ย แนวบ่เห็น ดอกปุ๊นี่แหละ มันกำลังออก นี่ น้อยๆหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง ใบไม้ ใบไม้ก็บ่อยากซูน ถ้าซูนแล้วเพิ่นว่าอิหยังก็มันจะบ่ออก
บ่ใหญ่
เดี๋ยวหักเอาหน่อไม้นี่ นี่นะ
โอ้
อันนั้นก็หน่อไม้
มันก็จะกุดีแล้ววะ
เอาพุ้นทางใต้พุ้นก็มี ทางใต้ๆพุ้น
บ่ อู้ เดี๋ยว
หน่อไม้ เดี๋ยวค่อยหักเอาหน่อนี่ก่อน หักเอาเลย หน่อไม้ อันนี้นี่แน่ โอ้ โอ้ เต็มกำเลย สองอัน ยาวนี่ก็แม่นเลยนี่ นี่เด้
โอ้ ตัวยาวบ่เห็น
<laughs> ตัวยาว นี่ กระแตน้อยจะมาเอาอันนี้พี่ มาตวบสวบแท้ เอาไว้เฮ็ดเสื้อซะนี่ พุ้นน่ะ จักออกแต่บันได
มันซ่อนเลย
โอ้ ย
โอ้
อันซ่อนหยังเนาะ
โหดอก หัวดอกไงเด้
อืม
เอาเห็นแล้วแนวนี่
อะ
หัวดอกไงเด้
หมูป่าบางดอนมา
แกงหนึ่งหมดแล้วนี่
เลือกเอาว่าซั่น พุ่นน่ะ
แกงหนึ่งเลย
เลือกเอาดอกตึงๆว่าซั่น
ทรมานเลือด
กำลัง
โอ้
นี่หมอมันหอนมันเอา
เสียดายเด้
เพิ่นว่าเอาเห็ดออก เนาะในดิน
นั่น
ข้างใต้ก็มี แต่ข้างเทิง <laughs> เทิงกว่านี้ เออ โอ้
โอ้ย
<laughs> หาเกาซ้ำ
ขาดกับขาดซ้ำ
อันนี้
โอ้โหนอนหนึ่ง
นี่
นอนหนึ่ง
ปุ่นอีกหน่อหนึ่งหน่อใหม่เบิ่ง
เฮ็ดทำ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งนี่ เปิดออกดู
ไส
จะเห็นบ่
เก็บแล้วนี่
พุ่นนะ
เก็บแล้วนี่
ตุปุตุจิ
ขอสิเก็บอ่ะ
เก็บ
อันนี้ละมือแกง
เทิงเห็ดเทิงหน่อไม้เออ เลิกปวด
หมดขวด หมดขวดโอ้โหเช็ดอยู่พุ่น เฮ็ดอยู่ลมพุ่น
เดี๋ยว อุ้ยนี่
เอาเฮ็ดอยู่ลมพุ่น
โอ้ย
ดอกก็ดีเลย
สั่นลงไปในนี่ นี่ดอกเห็ด
อ่ะดอกน้อยเอา
มีทั้งดอกน้อยดอกใหญ่ละ ดอกเห็ด เก็บเห็ดค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆก็ป้าไว้
ขาดทุน
สั่นจิหลีลงหนีนะ เบิ่งดอกนะ ได้ละ
ดอกผู้เดียวเจ็ด
อ่ะ ปุ่นน้ำมดอู้
หมด
เปิดออกดูน้ำมือ นี่บ่ ลงมา ไม่เก็บอะไร
เอาเก็บ
พี่ดอกนี่ ปุ่นอยู่เทิงเว้ย ก็น้ำใหม่ แล้วว่าไงดอกน้อยๆนี่เอาไว้ซะก่อน อันนี้บ่
เก็บเลยเด้ นี่ละ
อยู่นำกอหน่อไม้ ร่วมกันลังเลย ได้ค่ะ
โอ้ย คือขาหลังเจ้านี่
โอ้ย นี่
บ่ได้เอาเสียมมาสับลงใหม่
มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ เดี๋ยวเอาเสียมมาสับเอาหน่อไม้เลย
แม่นเบิดเลย เห็นแต่ให้มันก็เห็นแม่นเบิด
พุ่นน่ะ พุ่น ทางเทิงพุ่น
ตา เก็บ พอดอกใหญ่เนาะ
พุ่นน่ะ
สิได้
ทางนี้เก็บเอาทางนี้ ซอยกันเก็บ เห็นบ่พี่น้อง ลายตาจังหน่อยนี่เด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง เอาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ ใส่เห็ด เป็นเห็ดเผิ้งถ่าน
<laughs> มันอยากสิเด้อ อันดำๆจังหน่อยเนาะ มา มาครับ
มา แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
แกงหน่อไม้ใส่เห็ด
โอ้
ฮ้อนบ่
ป๊อด โอ้ ฝนก็สิมา ฝน ฟ้าว <laughs> สำหอมมื้อนี้รู้สึกว่ามันฮ้อนเอา
มันไหม้
บ่ฮ้อนเอาจังได๋เนาะ ฝนสิตก อุ้ย เดี๋ยวให้เพิ่ง แบบดอกน้อยๆหนึ่ง
นั่นที่ดอกใหญ่เนาะ
ถ้าแม่นว่ามันดอกใหญ่เบิดนั่นได้เป็นตาพุ้น เอาเลยไหม แกงแบบเป็นอันนี้เลย เป็นแหนง
หน่อไม้ก็หลายเนาะมื้อนี้เนาะ
หลายอยู่ ลมก็เริ่มพัด ลมอันนั้นมาแล้ว แบบรถ เอาอันนี้ใส่ ลมพัดบอก ฝนสิมา ใส่ยอดบวบนำ บ่มีหน่วยก็ใส่ยอด <laughs> ดอกเห็ดจุ่มหนึ่ง <laughs> ฝนก็เริ่มจ่อเข้ามา
เด็กก็ให้กินอิ่มก่อนเนาะ
อ้าว เงียบไปแล้ว ลม จักหน่อยฝนมาเด้ แกงหน่อไม้นี่ กินยามใดก็แซ่บคือเก่า
หาใหม่ๆ หนึ่ง
ได้หน่อไม้ หน่อไม้บง กออยู่เฮือนก็มีเด้
สู้ไปหาบ่ได้
บ่อยาก
แซ่บกว่า
<laughs> ถ้าได้ดอกส่ำเนี่ย ว่ามันสิเป็นตาพุ้น เห็ดเผิ้งทาม มันหย่ำ เวลามันหย่ำมันกึดๆๆๆ ดี หวานพร้อมเด้ ข้างในหวาน <laughs> ฝนก็สิมาเพราะฝน เขาลืมปิดประตู
เพราะว่าเสียงประตูได้ดังเนี่ย มันปึ้งปึ้ง
มันก็แนมทางฝน <laughs> ฝนอยู่ตกค่ำ
หวานดีขนาดเนาะ น้ำกึดๆ ขนาดเลย ดอกมันหวานดอกหนึ่ง พอได้ดอกหนึ่งเลย
แต่ว่ากระแตน้อยเอาเห็ดเผิ้งต้มใส่กันกับอันหน่อไม้ มันเลยเป็นสีเห็ดเผิ้ง
สีเห็ดเผิ้งเนาะ
แม่นว่า เออ มันต้องต้มแยกเนาะ เขาจะมาแกงใส่กันเอาเนาะ ปิดปิด <laughs> บอกปิดติ๊บเขาเหรอ
ฝนมาแล้ว ฝนมา
ฝนมา เดี๋ยว ลองข้อกัน
<laughs>
เอา แกงหน่อไม้บงเนาะ
แซ่บ
ใส่กับอันเห็ดเผิ้งทาม ก็ออกสีดำๆ แหน่จักหน่อย มื้อนี้ฟ้าว เพราะว่าหยัง ฝนสิมาแล้ว เดี๋ยวสิฮุบนำบ่ทัน เอา มื้อนี้แกงหน่อไม้กะแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง กินแกล้มกับบักลิ้นฟ้า บ่ค่อยอันนั้นปานใด เพราะว่าฟ้าว <laughs> เอา มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามัก ถ้าชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ